โรคกระเพาะอาหารหายได้ด้วยสี่วิธีนี้ค่ะ โรคกระเพาะอาหารเกิดจากการอักเสบหรือการระคายเคืองบริเวณเยื่อบุภายในกระเพาะอาหาร ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แบบเฉียบพลัน สามารถหายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือมีอาการบ่อยครั้งเป็นระยะเวลานาน จนเกิดการอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดแผล หมอแนะนำวิธีทำตามง่ายๆ หายจากโรคกระเพาะค่ะ อันดับแรกเลยต้องงดสิ่งกระตุ้นต่างๆ ทั้งความเครียด ความกังวล การใช้ชีวิตที่เร่งรีบจนเกินไป ส่วนต่อมาคืองดอาหารที่กระตุ้นให้มีอาการค่ะ เช่น อาหารเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด พวกของทอดมันเยอะๆ หรืออาหารย่อยยากๆ หลายคนกินตามใจปากจนเกินไป เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดโรคกระเพาะได้มากขึ้นค่ะ สอง โรคกระเพาะที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า เอช ไพโลไล ทำให้เยื่อบุกระเพาะเกิดการอักเสบ หากพบว่าเป็นโรคกระเพาะด้วยสาเหตุนี้ จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ สาม เคี้ยวอาหารให้ละเอียด การเคี้ยวอาหารให้ละเอียด นอกจากจะทำให้ร่างกายดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นการช่วยกระเพาะไม่ให้ทำงานหนักและถ้าวันไหนกินอาหารที่ย่อยยากๆ เช่นเนื้อสัตว์ กระเพาะจะต้องมีการหลั่งกรด และมีการบีบตัวมากขึ้นกว่าปกติ จะทำให้เกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ตามมาด้วยกรดไหลย้อนได้อีกด้วยค่ะ และ สี่ กินแล้วอย่าเพิ่งนอน ควรยืนหรือเดินให้อาหารย่อยก่อน ซึ่งตามปกติร่างกายจะใช้เวลาในการย่อยอาหารประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะซึ่งกรดจะทำหน้าที่ย่อยอาหารได้ดี เมื่อเราอยู่ในท่านั่งหรือท่ายืน จะทำให้กรดในกระเพาะอาหารไม่ไหลย้อนกลับขึ้นมา โอกาสเป็นกรดไหลย้อน หรืออาการท้องอืดจากแก๊สในกระเพาะอาหารก็จะลดลงด้วยค่ะ การย่อยอาหารก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาการผิดปกติของระบบทางเดินอาหารพบได้บ่อยค่ะ และมักแสดงอาการดังนี้ ปวดท้องกระเพาะอาหาร ปวดบิดลำไส้ ท้องอืด ท้องเฟ้อ อึดอัดหรือแน่นท้อง หลังมื้ออาหารทันที อิ่มเร็วหรืออิ่มง่ายกว่าปกติ เรอบ่อย คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ท้องผูก ท้องผูกสลับท้องเสีย เบื่ออาหาร การย่อยอาหารไม่ดี การดูดซึมอาหารไม่ดี อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เสี่ยงเป็นโรคโลหิตจาง ร่างกายทรุดโทรมไว นอนไม่หลับ เป็นไข้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ หากคุณมีระบบทางเดินอาหารที่ไม่สมดุลแข็งแรง เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาน้ำฮั่วเซียงเจิ้งชีเย่ตำรับยาบำรุงและปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารและลำไส้ ซึ่งเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนสูตรพิเศษ เป็นต้นตำรับยาเก่าแก่ที่มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมายาวนานกว่าพันปี ผสมผสานกับเทคโนโลยีการสกัดยาอันทันสมัย และการคัดสรรแหล่งวัตถุดิบสมุนไพรจีนที่มีคุณภาพดี เพื่อบำรุงกระเพาะอาหารและลำไส้ รวมถึงอวัยวะอื่นๆในระบบทางเดินอาหารให้สมดุลแข็งแรง เพื่อให้สามารถย่อยสารน้ำและสารอาหารได้ดี ส่งเสริมการทำงานของระบบทางเดินอาหาร ให้สามารถดูดซึมและกระจายสารน้ำและสารอาหารไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มเกราะป้องกันของเยื่อบุในลำไส้ให้แข็งแรง เพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในทางเดินอาหารและภายในร่างกาย ลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ โดยเฉพาะในกระเพาะอาหารและลำไส้ ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบที่กระเพาะอาหารและลำไส้ บรรเทาอาการปวดภายในช่องท้อง เพิ่มเกราะป้องกันเพื่อระบบทางเดินอาหารและลำไส้ที่แข็งแรง ตำรับฮั่วเซียงเจิ้งชีเย่ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า